อันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่คุณจัดรายการสด
ใช่ค่ะ ไม่เคย
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากไม่ไม่คิดว่าจะจะทำได้อ่ะ
ทีมงานเขาบอกติดต่อไปเมื่อวานคุณแบบกังเป็นกังวลเรื่องอะไร
ก็หนูไม่เคยทำหนูกลัวหนูพูดไม่เป็นพูดไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอรู้ว่าอ๋อแทนแจ็คแฟนฉันหนูก็เออโอเคมีความสุขรับเลย
เออ เออ
เผื่อมันจะตกงานไปแล้วหนูไม่ต้องมาอีกแล้วนะจ๊ะเขาไม่เอาเธอแล้วแจ็คจริง
อ่า เขาดูอยู่ทุกเช้าเดี๋ยวนอยนะเนี่ย
ๆเอาแล้ว
เดี๋ยวมันนอยนะเดี๋ยวมันนอย
เดี๋ยวมาเลยเดี๋ยวไลน์มาแล้วเดี๋ยวไลน์มาเลยทัน่ทีแน่นอน
อา ต้องบอกว่าเช้าวันนี้ไม่ใช่แค่รับพิธีกรเป็นครั้งแรกแต่เป็นรายการสดด้วยและคาดว่าพรุ่งนี้คงมีทอล์กโชว์แน่นอนชื่อว่า
ค่ะ กุ๊บกิ๊บเกิดมาคุยค่ะพี่วูดดี้อย่าลืมมาเป็นแขกรับเชิญให้หนูนะเดี๋ยวหนูให้พี่คนแรกเลย
อ่า เอาละสิแต่เช้าวันนี้เนี่ยนะฮะเชื่อว่าหลายๆคนคงคงคงอินเรื่องกุ๊บกิ๊บเพราะอ่านข่าวช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเป็นห่วง
อ๋อ ค่ะ
ผอมเลยครับตรอมใจอยู่ช่วงนี้
อ๋อ
เรื่องความรักเฟลครับก็เลยไม่กิน
ไม่
ลดไปกี่โลแล้วในช่วงนี้
ไม่คือหนูว่าไม่สบายไงคะก่อนหน้านี้ไม่สบายก็ลดไปประมาณสามโลคือมันเหมือนแบบพอเราไม่สบายเนี่ยก็กินไม่ค่อยได้
เออ เออ เออ
พอกินไม่ได้ก็แบบไม่ไม่อยากกินอะไรเลยอะเบื่ออาหารมันก็ลดลดลดอะไรเงี้ย
เออ ดูดูอินสตาแกรมดิคุณผู้ชม
ใช่แบบผอมลง
โอ้โห ชอบไหมหุ่นแบบนี้หรือว่าชอบแบบแบบแบบหนากันนี้นิดนึง
หนูหนูว่ากว่านี้อีกนิดนึงก็ได้ตอนนี้มันเหมือนแบบไม่มีแล้วเหมือนหน้าหลังเท่ากันอะแปรดแบน
เหมือนเหมือนกระดาน
เออเหมือนกันทานอะมันไม่ไหวปกติก็ไม่มีอยู่แล้วตอนนี้ยิ่งบุ้มบุ้มบุ้มอย่างเงี้ยเข้าใจไหมคะพี่วู้ดดี้
เออ เออบุ๋มบุ๋มบุ๋มแบบว่า
กดฟองน้ำแล้วดังบุ้มบุ้มบุ้มอย่างเงี้ย
แต่ผู้ชายหลายคนชอบวันวันนี้ต้องบอกดีก่อนวันนี้เป็นเป็นประวัติศาสตร์ครับนี่นางเอกช่องเจ็ด
กับนางร้ายเบอร์หนึ่งของ
นางร้ายเบอร์หนึ่งต้องใช้คำอะไรนะอะไร
ไม่ไม่ไม่เบอร์หนึ่งหรือเปล่าไม่รู้อันนี้ขอพูดเอง
อ่ะ เออนางร้ายเบอร์หนึ่งของช่องสามมาปะแหมกันเป็นครั้งแรกกลางอากาศ
วันนี้
อะไรมันจะเกิดขึ้นทำไมต้องทำหน้างั้น
ยอม
ทำหน้าร้ายไงทำหน้าร้ายใส่เขาเดี๋ยวเขาไม่รู้ว่าหนูเป็นนางร้ายโอ๊ยก็
ทำหน้านางเอกสิ
อะไรนะคะ
หน้าหน้านางเอกสิ
หน้าร้ายฉันขอหน้าร้าย
โอ้
นี่ให้สอน
ดีกว่า
ให้สอนหน่อยดีกว่าผมว่าแพนน่ะอาจจะไม่เคยเป็นนางร้ายเท่าไหร่นะกุ๊บกิ๊บเนี่ยในฐานะที่เป็นโปรทางด้านนี้คุณจะต้องสอนเธอ
สอนค่ะ อ้าว หนูก็เป็นนางเอกนะหนูไม่ได้เป็นหรอ ไม่หรออ้าวโอเคโอเคโอเควันนี้ให้เป็นให้ให้ให้
อ่ะ เลือกมาสักบทหนึ่งที่น่าจะเหมาะกับแพนมากและแพนต้องทำตามอ่ะ
เจอโจร แล้วโกรธมาก
เออ
ทำหน้าร้ายใส่โจร
dialogue dialogue ยังไง dialogue ไง
เธอร้ายมากอย่างเงี้ยทำได้ปะ
ต้องขึ้นเสียงอย่างนี้ด้วยเหรอ
เธอร้ายมาก
แล้วพูดว่าอะไรแล้วพูดว่าอะไร
ก็เธอร้ายมากไง
เดี๋ยวมันจะมันจะมี dialogue พิเศษนะอ่ะ
เออเธอขโมยของฉันไปใช่ไหมสองแสนอ่ะบอกมานะ
อ่า
เงี้ยเออไหนทำร้ายร้ายเลย
อ่าอ่าแพน and
แอบนางเอกเหรอ
ต้องต้องมองใครต้องมองใครอ่ะ
action มองกูดิ
อ๋อ
พี่วูดดี้เป็นโจร
and อ่า and action
เธอขโมยของฉันไปใช่ไหมสองแสนอ่ะเอาคืนมาเลยนะ
นี่อันนี้ทวงหนี้ เอออันนี้มันเป็นทวงค่าแชร์อันนี้โอเค เอออันนี้โอเค
ต้องถือกระเป๋าด้วยต้องถือกระเป๋าด้วย
ลืมเหน็บกระเป๋า
เอ
เออเป็นทำท่าแชร์อันนี้ถูกอันนี้ได้
อ เออเหมือนทวงแชร์จริงๆ ขำๆกันไปนะคุณผู้ชมข่าวล่าสุดที่มีโจรบุกเข้าไปงัดบ้านเนี่ยของน้องแพนเค้กนะครับ
ใช
กวาดทรัพย์สินไปกว่า
่
สองแสน บาทเลยทีเดียว ถามเลยดีกว่าว่าเหตุการณ์ คือเล่าเหตุการณ์ตอนที่รู้ว่าของหายให้ฟังหน่อยดีกว่าแม่
อืม
คือคุณแม่น่าจะเห็นก่อนเพราะว่าตื่นขึ้นมาก็จะไปตรงที่จุดเกิดเหตุก็คือในห้องน้ำใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
เอ่อ ก็เดินเข้าไปก็เอ๊ะผิดสังเกตตรงที่ว่าบนฝาของชักโครกเนี่ยทำไมมีมีรอยมีรอยเปื้อนดำใช่ไหมเหมือนคนเหยียบอ่ะ
มีอะไรฮะ อืม
เหยียบตรง
เหยียบนั่ง
อืม
ฝา
ชักโครกแต่ก็มีข้างเดียว
ครับ
ใช่ไหมแต่ว่าเอ๊ะถ้าคนนั่งชักโครกขึ้นไปเหยียบแต่เราคนเดียวเท่านั้นที่จะใช้ เสร็จแล้วพอมองจากตรงนั้นก็อ่ะ
ครับ
ความรู้สึกไม่ได้คิดถึงเรื่องว่าจะมีคนเข้ามาไง
ค่ะ
ครับ
แต่ก็แอบนิดนึงเงี้ยแต่แม่ก็เช็ดปึ๊ดเลยอัตโนมัติว่าเช็ดปึ๊ดออกไป
อ๋อ
เอ๊ะพอมองที่พรมมันก็จะมีพรมต่อใช่ไหมก็อุ้ยรอยเท้าใครเนี่ยใช่ไหมก็นึกว่า
ค่ะ
รอยเท้าที่พรม
เอ๊ะแม่บ้านใช่อ่ะก็ปึ๊กปึ๊กอย่างเงี้ยเอ๊ะแม่บ้านทำความสะอาดหรือเปล่าก่อนจะออกจากบ้านไปเมื่อวานอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่ตอนนั้นเรารู้แล้วว่าของหาย
อืม
คือยังไม่ได้ยังไม่ได้คิดเรื่องนั้นเลยคือนึก
อ๋อ
คิดแต่ว่ามีคนเข้ามาบ้าน
แต่ว่าใช่เราก็ไม่ได้คิดหรอกว่าเอ๊ะเราวางอะไรหรืออะไรไว้อย่างเงี้ยก็นึกแต่เรื่องนั้น
ค่ะ
ครับ
นึกแต่เรื่องว่าเฮ้ยต้องมีอะไรมีอะไรผิดสังเกตเข้ามาใช่เฮ้ยใครจะเข้าจะเข้ายังไงเนี่ยมัวแต่นึกถึง
มีอะไรผิดปกติ
ค่ะ
เรื่องนั้นก็จะมามาเอะใจเรื่องตรงนั้นก็หลังจากนั้นแล้วใช่ไหมเพราะเราปกติเราเป็นคนที่ไม่ได้ทิ้งทรัพย์สินอะไรกันเกลื่อนกลาดอยู่แล้ว
ครับ ถามแพนบ้างดีกว่าเห็นในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันมีข่าว
ค่ะ
อืม
ล่าสุดเลยเนี่ยเดี๋ยวๆรู้สึกจะ
มีข่าวอีกเหรอคะ
ข่าวแรงข่าวแรงมาก
มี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  ระหว่างระหว่างที่ขโมยขึ้นบ้านเนี่ยก็ยังมีข่าวของแพนอยู่นะครับ
มีอย่างต่อเนื่อง
ดารารวมหัวแอนตี้
อืม
แพนเค้กทำตัวนางเอกบนหิ้ง
อืม
อ๋อคือรายละเอียดของข่าวนี่ประมาณเหมือนกับอะไรนะกุ๊บกิ๊บมาที่กองถ่าย
แล้ว
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็แบบว่า
ตามข่าวนะครับอ่าอ่าตามข่าว
อ่ะแบบว่า
อ่ะอ่ะ
ตามข่าวคือว่าเวลามากองเนี่ยก็จะไม่สูงสิงกับใครกับเพื่อนนักแสดงมาถึงก็ปลีกวิเวกวังเวงโหวงเหวงโดยจะมีแต่ช่างหน้าช่างผมและห้องแต่งตัวส่วนตัวรองรับคนเดียว
อ่า อ่า
แถมยังให้คิวละครแค่วันละเท่าไหร่สามชั่วโมง
สามชั่วโมง
เพื่อที่จะได้มีเวลาวิ่งไปอีเวนต์ต่อโอ้โห อยากรวยอะไรอย่างเงี้ยแรงไปเป้าแพนฟังแล้วรู้สึกยังไง
อ่า เออ
ก็เฉยๆค่ะ
ไม่แพนบอกแพนบอกว่าอ่านอะยังเฉยๆ ฟังจากคลิปอะแย่มาก
ฟังจากคลิปเนี่ยดูดูดูมีอะไรมากขึ้น
คือฟังจากคลิปนี่คือแย่จริง
ดูมี feel เพิ่ม feel มากขึ้นก็โอเคค่ะก็ก็ไม่ได้มีอะไรคือเราก็ทำงานของเราตามปกติ
เออ ครับ เออ
เรารู้ว่ามันคืออะไรแล้วก็ทุกอย่างรายละเอียดที่ออกมาเราก็มีคำตอบได้เหมือน
อืม
ครับ
ใช่แต่ว่า
กัน
ดูวู้ดดี้